สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูม่อนทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูม่อนออนไลน์วันนี้ครูม่อนมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะเกมนี้มีชื่อว่าทายชื่อสัตว์จากรูปภาพครูม่อนเชื่อว่าเด็กๆคงรู้จักสัตว์ชนิดต่างๆแล้วแต่ เด็กๆเขียนคำศัพท์ชื่อสัตว์ออกหรือยังคะเขียนถูกต้องไหมเอ่ยถ้างั้นเราลองไปเล่นเกมทายชื่อสัตว์จากรูปภาพกันค่ะไปกันเลย ข้อ 1 ข้อใดเขียนคำศัพท์ได้ถูกต้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเด็กๆเฉลย ข้อกอไก่นะคะภาพนี้เป็นภาพแกะนะคะเพราะฉะนั้นกอไก่กอแอะแกะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ขอไข่อ่านว่าแพะคอควายอ่านว่าแยะนะคะไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ข้อ 2 ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง ภาพอะไรคะเด็กๆ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเฉลย ภาพนี้ก็คือลิงนั่นเองนะคะลิงสะกดยังไงลออีงอลิงค่ะก็ไก่อ่านว่าแมวไม่ถูกนะคะคอควายอ่านว่าหมีก็ไม่ถูกเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆคะ ไปต่อข้อที่3นะคะ ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง ภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะมันคือช้างนั่นเองแต่เอ๊ะช้างสะกดยังไงนะ พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะชออางอช้างไม่โทช้างนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็ไก่อ่านว่าชออางอช้างไม่ถูกคอควายอ่านว่าชออางอช้างไม่เอกช่างนะคะก็ไม่ถูกเช่นเดียวกันดังนั้นข้อขอไข่จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ไปทำข้อต่อไปกันเลย ข้อที่ 4 ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง ดูดีๆนะคะ พร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆคะเรามาเฉลยกันเลย เฉลยข้อคอควายนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นก็คือหอมออูหมูนั่นเองค่ะ กอไก่อ่านว่าหมีไม่ถูกนะคะขอไข่อ่านว่าหมาก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อคอควายหมูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง ภาพที่เด็กๆเห็นคืออะไรคะ หนูใช่ไหมเอ่ย แล้วหนูสะกดว่าอย่างไร พร้อมแล้ว จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เฉลยกันเลยนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ หอนออูหนูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อขอไข่ หอมออูหมูไม่ถูก ข้อคอควาย หอมออีหมี ก็ไม่ถูกเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อกอไก่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง พร้อมแล้ว จับเวลาแล้วนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เฉลย ข้อขอไข่นะคะ ตอเอาเตา เตาไม่เอก เต่านั่นเองนะคะกอไก่อ่านว่าเตาไม่ถูกนะคะ ส่วนข้อคอควายอ่านว่าเต้าก็ไม่ถูกเช่นเดียวกันนะคะคำตอบที่ถูกก็คือเต่าในข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ไปทำข้อที่ 7 กันเลยนะคะ ข้อ 7 ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง พร้อมหรือยังคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เฉลย ข้อคอควายนะคะ ลอโอโล มออามา โลมา ส่วนข้อกอไก่อ่านว่ามาโล <laughs> ไม่ถูกต้องนะคะ ขอไข่อ่านว่าโรมา ก็ยังไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นข้อคอควายนะคะ โลมา จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 8 ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง เด็กๆคิดว่าภาพนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เสือนะคะ แล้วเสือเนี่ยเขียนอย่างไร พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลาเลย เฉลยเลยนะ ข้อกอไก่ค่ะ กอไก่นะคะสอเอือเสือ ส่วนข้อขอไข่ เสือไม่เอก เสือไม่ถูกนะคะ คอควาย เสือไม่โท เสื้อ ก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน ข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง ดูดีๆนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วนะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้ว พร้อมจะเฉลยหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เฉลยค่ะ ข้อขอไข่นะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่นั่นเอง ส่วนข้อกอไก่นะคะ อ่านว่าไข่ไม่ถูกนะคะ คอควายอ่านว่าใกล้ไม่ถูกเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ถูกคือไก่นะคะ เติมไม้เอกนะคะเด็กๆ ไปดูข้อสุดท้ายกันเลย ข้อที่ 10 ข้อใดเขียนคำศัพท์จากภาพได้ถูกต้อง จากภาพเป็นสัตว์อะไรเอ่ย วัวค่ะ แล้ววัวสะกดอย่างไรคะเด็กๆ พร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลย ข้อคอควายนะคะ วออัววัว ส่วนข้อกอไก่อ่านว่าตออัวตัวไม่ถูกนะคะ ข้อขอไข่อ่านว่าหออัวหัว ก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน คำตอบที่ถูกก็คือวออัว วัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายชื่อสัตว์จากภาพจำนวน 10 ข้อครูม่อนหวังว่าเด็กๆจะถูกทุกคนและก็ถูกทุกข้อเลยนะคะ ถ้าหากใครยังทายชื่อสัตว์ไม่ถูกต้องทุกข้อ ให้เด็กๆกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้อีกหลายๆรอบเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูม่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆ และสิ่งดีๆที่ครูม่อนจะนำเสนอนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูม่อนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ